สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะอาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ดิฉันนางสาว Tawan Yaiyong กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนอังกฤษไทยสังคม โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อในคณะครุศาสตร์ สาขาภาษาไทย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มาจากปัญหาที่ดิฉันพบเจอในปัจจุบัน ว่าเด็กไทยจำนวนมากมีปัญหาทางด้านการอ่าน การเขียน และการพูดภาษาไทยที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของสื่อออนไลน์ การเรียนการสอนที่ไม่น่าสนใจ และการขาดการปลูกฝังจากครอบครัว ปัญหาเหล่านี้จึงส่งผลต่อการเรียนรู้และการสื่อสารของเด็กไทย ดิฉันจึงอยากเป็นครูภาษาไทยที่จะไม่เพียงแค่สอนให้เด็กใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ดิฉันยังเสริมสร้างให้เด็กไทยรักและภาคภูมิใจในภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาที่มีเสน่ห์และทรงคุณค่า ดิฉันมีทักษะเด่นทางด้านภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การเขียน และที่สำคัญ ดิฉันสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำที่มีมาตรฐานระดับสากล ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาและวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติทำจริง พร้อมด้วยคณาจารย์ที่มีคุณภาพและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ดิฉันมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ เพราะสถานที่นี้ไม่เพียงแค่เป็นสถานที่เรียน แต่เป็นสถานที่ที่จะพัฒนาศักยภาพดิฉันให้พร้อมที่จะเป็นครูภาษาไทยที่ดี และสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมได้ ดิฉันขอโอกาสคณะอาจารย์ทุกท่าน ให้ดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ และขอสัญญาว่าดิฉันจะตั้งใจศึกษาอย่างเต็มที่ และใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ